내 사랑은 you, you. 너만 보면 자꾸 떨려와. 내 전부는 you, you.
สวัสดีค่ะสาวๆและหนุ่มๆทั้งหลายนะคะ วันนี้ก็จะมาทำการรีวิว ล้างหน้านะคะด้วยตัวนี้เลยค่ะ สินค้าจากคริสนะคะ แบรนด์คริส ก็คือ oil foam นะคะ ตัวนี้เป็น oil foam คาเวียร์ Gold Caviar Oil Foam นะคะ นี่ค่ะจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ตัวนี้นะคะจะช่วยในการเรื่องล้างหน้านะคะ ล้างหน้าสะอาดทุกรูขุมขนแล้วก็ยังแถมบำรุงไปในตัวด้วยนะคะ ตัวนี้ ล้างหน้าแล้วจะรู้สึกว่าหน้านิ่ม หน้านิ่มมาก แล้วก็น่าจะสว่างกระจ่างใสได้รักษาสิวด้วยนะคะ เดี๋ยวจะลองล้างหน้ากันให้ดูนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มการล้างหน้ากันเลยนะคะ โอเค เริ่มการล้างหน้าเลยนะ ตัวนี้จะเป็นหัว ปั๊มนะคะ หัวปั๊มนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาทำการ พรมน้ำก่อน นะคะ ตัวนี้จะล้างง่ายมากเลยนะคะ แล้วก็บีบลงเลยค่ะ อย่างนี้นะคะ โอเค ชโลมน้ำใส่ที่หน้าเลยนะคะ เดี๋ยวล้างให้ดูครึ่งนึงก่อนเลยนะคะว่า มันเป็นยังไง โอเค แล้วก็ถูอย่างนี้นะคะ อย่างนี้เลยค่ะ นวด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 เบาๆนะคะ เอาที่ตีขนตา นวดอย่างนี้เลยนะคะ จะทำให้ดูไวๆเลยเนาะ นี่เห็นไหมเอ่ย แกะที่ติดตาสองชั้นออกก่อน นวดนวดนวดเบาๆนะคะ ตัวนี้จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆ เนื้อเจลจะรู้สึกนิ่มๆนะคะ เห็นไหมคะ โอ้ยแต่งหน้าแบบจัดมากเลยนะคะ โอเค นี่นะคะ อย่างนี้นะคะ แท้จริงเขาให้ถูเบาๆนะคะ ถูเบาๆก็ได้ค่ะ เพราะว่ามันออกเยอะแน่นอน โอเค เดี๋ยวเรามาทำการ ล้างให้ดูก่อนเลย ครึ่งนึงนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมเอ่ย ความแตกต่าง เห็นไหมคะ คิ้วเคิร์ลมาคาร่า แล้วก็ อายไลเนอร์นะคะ ออกหมดเลย อันนี้คือหน้าสดเลย เห็นไหมคะ แตกต่างกันเลยนะคะ ลิปสติกก็ไปหมดเลยนะคะ ไม่เหลือนะคะ เห็นไหมเอ่ย นี่ความแตกต่าง อันนี้แต่ง อันนี้คือไม่แต่ง เห็นไหมคะ อันนี้กล้องสดเลยนะคะ ไม่ได้ มีคงรีทัชอะไร โอเค โอเคค่ะ เดี๋ยวมาล้าง ได้เลยกันนะคะ นี่นะคะ คือล้างหน้าเสร็จแล้ว รู้สึกได้เลยว่าหน้านิ่ม หน้านิ่มนะคะ สว่างกระจ่างใส ล้าง ทำความสะอาดนะคะ ได้ โอ้โห แค่ครั้งเดียวนะคะ สะอาดได้แบบว่า ถ้ามี10คะแนนก็แบบให้ 9.9 เลย ก็ลองไปหาซื้อกันนะคะ วันนี้ บ๊ายบาย
달려와 내 두 눈은 you, you. 내 눈엔 너밖에 안 보여.